สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่าน Crown Master ท่านสปอนเซอร์ และสมาชิกอะโทมี่ทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้และที่รับชมอยู่ทางบ้านค่ะ ดิฉันไดมอนด์จุฑามาศก้อนเสมาค่ะ ก่อน แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ บริษัทอะโทมี่ แล้วก็ท่านประธานปาร์คฮันกิวนะคะ ที่ก่อตั้งธุรกิจดีๆแบบนี้นะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ ดิฉันไดมอนด์จุฑามาศก้อนเสมา ก่อนหน้านี้ที่จะมาทำอะโทมี่ ดิฉัน ทำงานมีอาชีพทำรับจ้างค่ะ เป็นพนักงานเป็นผู้ช่วยพยาบาล อยู่ในโรงพยาบาลเอกชน จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ทำงานมา สามสิบ ปีค่ะ จนได้มารู้จักกับ อะโทมี่ แล้วก็ ประทับใจในผลิตภัณฑ์นะคะ เพราะว่าในช่วงระหว่างการทำงานนั้น ดิฉันก็สุขภาพไม่ดีนะคะ ก็เป็นลิ้นหัวใจรั่ว ค่ะ ก็เป็นภูมิแพ้ เป็นเส้นเลือดขอดที่ตับ แล้วก็ได้ไปผ่าตัด ตับออกครึ่งกำปั้นนะคะ ทำให้มีอาการเหนื่อยนะคะ แล้วก็ การทำงาน แล้วก็มีความประทับใจนะคะ ในผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่นะคะ ทำให้ดิฉันมีสุขภาพที่ดีขึ้น และได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ในระบบของอะโทมี่ จึงได้ตัดสินใจนะคะ ลาออกจากอาชีพเดิมที่ทำอยู่ มาทำอะโทมี่เต็มเวลาค่ะ ค่ะ อะโทมี่ของเรานะคะ การที่จะ มีความ สำเร็จในธุรกิจนี้นะคะ เราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน นะคะ แล้วก็มีความฝันที่ชัดเจนนะคะ ซึ่งความฝันของดิฉัน ก็ จะเป็นดังนี้นะคะ ในเรื่องของบ้านนะคะ ดิฉันก็มีบ้านหลังเล็กๆนะคะ ซึ่งสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ ค่ะ แล้วก็สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเองนะคะ ดิฉันจะสร้างบ้านหลังใหม่นะคะ ในราคา สิบ ล้านนะคะ บนเนื้อที่ สี่ ไร่นะคะ ขนาด สาม ห้องนอน สามห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีห้องรับแขก มีห้อง ครัวนะคะ และในบริเวณเนื้อที่ที่อยู่ข้างๆนะคะ ก็อยากจะทำออฟฟิศนะคะ แล้วก็เป็นที่ประชุมสัมมนานะคะ ให้แก่สมาชิก แล้วก็จะสร้าง เรือนพักนะคะ ให้กับสมาชิกของเรานะคะ ที่ เข้ามาเรียนรู้ที่ ออฟฟิศของเราด้วยนะคะ ดิฉันจะสร้างเสร็จนะคะ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับในเรื่องรถนะคะ ตอนนี้ก็ ขับรถมิราจอยู่นะคะ คันเล็กๆนะคะ ค่ะ ก็ ซื้อมาแล้วประมาณ สิบ ปีแล้วนะคะ ก็ ใช้วิ่งงานนะคะ แล้วก็บรรทุกสินค้า แล้วก็ นำพาสมาชิกนะคะ partner เข้าเรียนรู้นะคะ ดิฉัน จะซื้อรถนะคะ ความฝันนะคะ ก็คือ รถ X เผิงนะคะ เอ็กซ์ ไนน์ ค่ะ เป็นรถไฟฟ้าเจ็ดที่นั่งค่ะ ราคาประมาณ สองล้านบาทค่ะ เพื่อนำพาทีมงานนะคะ เข้ามาสู่งาน Success Academy นะคะ เพราะว่าตอนนี้ สายงานกำลังเติบโตค่ะ รถคันเล็กๆไม่พอค่ะ ค่ะ จะต้องนำพา รถคันใหญ่ๆนะคะ แล้วต่อไปอาจจะเป็น มินิบัสก็ได้ค่ะ จะได้นำพาทีมงานมาให้ได้เยอะที่สุดค่ะ และจะซื้อนะคะภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นี้ค่ะ ในด้านของ ความสำเร็จนะคะ ขณะนี้ดิฉันอยู่ในตำแหน่ง Diamond Master นะคะ กำลังทำ Auto Sales Master ในเดือนนี้ค่ะ ก็ จะทำ Auto Sales ให้สิ้นสุดภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมกับ Challenge Charlotte Master ค่ะ จะฝันเล็ก หรือฝันใหญ่นั้นไม่ผิด แต่จงคิดลงมือทำในความฝัน เขียนแผ่น life scenario ทุกๆวัน เพื่อตอกย้ำความฝันนั้นเป็นจริงค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จเจอกันที่อิมพีเรียลทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอขอบคุณนะครับ Diamond Master จุฑามาศก้อนเสมานะครับ ก็แน่นอนนะครับ รับไปเลยนะครับ ชุด Evening Care Flow Set หนึ่ง ชุดด้านข้างเวทีได้เลยนะครับ และลำดับถัดไปนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับ ที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวของ Life Scenario นะครับ ขอเชิญนะครับ Sales Master วรรณสิริศรีอนันตคมครับ
จะปั้นดินให้เป็นดาวพางผ่าฟ้าทอแสงจ้าแข่งแสงเดือนที่เลือนหาย จะปั้นคนให้เป็นคนจนสิ้นแรง หวังแสงกล้าท้าแสงดาวค่ะ ท่านผู้นำทุกระดับและเพื่อนๆพี่ๆชาวอาโทเมียนทุกๆท่านสวัสดียามบ่ายค่ะ ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะดิฉัน Sales Master วรรณศิริศรีอนันตคมค่ะอาชีพก่อนที่จะเข้าสู่ธุรกิจอะโทมี่ดิฉันเป็นพนักงานธนาคารแห่งหนึ่งค่ะตำแหน่งสมุบัญชีค่ะ ทำหน้าที่ควบคุมและดูแลงานภายในและงานบัญชีของธนาคารสาขาค่ะ ปัจจุบันดิฉันเกษียณอายุเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้รู้สึกดีนะคะที่ได้มีโอกาสขึ้นมาแบ่งปัน life scenario ของดิฉันค่ะ ดิฉันก็เป็นผู้หนึ่งค่ะที่มีความฝัน ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง life scenario นี้ท่านประธานเป็นผู้ที่ให้ความสำคัญมากในการเขียน life scenario นะคะเพราะดิฉันเชื่อเหมือนกันค่ะถ้าเรามีฝันที่มากพอฝันนั้นจะพาเราสู่ความสำเร็จได้ค่ะ ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่มีฝัน ดิฉันฝันถ้าดิฉันมีอิสระทางด้านการเงินที่มากพอ ดิฉันจะพาครอบครัวดิฉันไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ ซึ่งสมัยที่ดิฉันทำงานการที่จะไปเที่ยวต่างประเทศครั้งหนึ่งเนี่ย มันต้องใช้เงินเยอะนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันจะไปได้แค่คนเดียวค่ะสามีและลูกนี่มีมีหน้าที่แค่ไปส่งดิฉันที่สนามบินเท่านั้น ค่ะ และตอนขณะนี้ที่ฉันเข้ามาสู่อาชีพนี้ดิฉันเริ่มมีฝันที่ ชัดเจนและแรงกล้ามากที่ว่าฉันจะต้องพาลูกดิฉันไปเที่ยวต่างประเทศให้ได้ประเทศแรกในฝันของลูกคือประเทศญี่ปุ่นค่ะ ดิฉันจะไปประเทศญี่ปุ่นท่องเที่ยวกินช็อปอย่างเศรษฐีค่ะด้วยเงินของอะโทมี่ค่ะ และจะให้สำเร็จเสร็จสิ้นภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ เพื่อนๆคะดิฉันสมัยที่ฉันทำงานธนาคารดิฉันมีรถคู่ใจอยู่คันหนึ่งค่ะซึ่งเป็นสมบัติที่คุณแม่ซื้อให้หลังจากที่ทำงานธนาคารได้สักพักหนึ่ง รถคันนั้นก็คือรถเบนซ์แต่ดิฉันก็ใช้รถคันนี้มาตลอดนะคะจนประมาณเกือบยี่สิบปีค่ะที่ใช้รถคันนี้มาตลอดจนเขาเกษียณพร้อมดิฉันนะคะ และเมื่อดิฉันเข้าสู่ธุรกิจอะโทมี่นะคะดิฉันก็มีความฝันค่ะฝันที่อยากจะมีรถคันใหม่ค่ะ รถคันนั้นก็คือรถ Mercedes-Benz E-Class ค่ะซาลูนค่ะ เป็นสีขาวด้วยนะคะ ราคาประมาณสามล้านเจ็ดแสนค่ะ ดิฉันฝันนะคะดิฉันจะพิชิตมันให้ได้ภายในเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองค่ะ ค่ะ ทุกวันนี้นะคะดิฉันมีบ้านที่อบอุ่นค่ะ บ้านหลังเล็กๆบนเนื้อที่เจ็ดสิบห้าตารางวาค่ะ บ้านดิฉันอยู่ติดริมแม่น้ำน้อยนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ดิฉันเชื่อนะคะว่าดิฉันมีบ้านหลังแค่นี้ฉันพอใจแล้วค่ะ แต่เมื่อดิฉันเข้ามาสู่ธุรกิจนี้ ดิฉันก็เชื่ออีกนะคะว่า อาชีพนี้ต้องบริหารคนบ้านดิฉันแค่นี้คงไม่น่าไม่น่าจะพอที่จะรองรับ partner ดิฉันได้ในอนาคตค่ะ ทำให้ดิฉันมีฝันที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ดิฉันอยากมีบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมค่ะ บนเนื้อที่สามไร่ค่ะ มีบ้านหลังนั้นต้องเป็นบ้านสีขาวนะคะสองชั้นค่ะห้าห้องนอนสามห้องน้ำค่ะมีห้องประชุมและสัมมนาสำหรับ partner ของดิฉันในอนาคตที่ใหญ่โตค่ะ นะคะบ้านหลังนั้นจะมีราคาประมาณสิบห้าล้านบาทค่ะและดิฉันจะพิชิตฝันนี้ให้เป็นจริงให้ได้ภายในเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลอันนี้คือความฝันของดิฉันฝันดิฉันนะคะจะเป็นจริงไม่ได้เลยถ้าดิฉันไม่มีฝันแรกค่ะ ขณะนี้ดิฉันเป็น Sales Master ค่ะและดิฉันฝันต่อไปว่าภายในวันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าดิฉันจะ challenge ตำแหน่ง Diamond Master ค่ะและพร้อมกับทำ auto sales ควบคู่กันไปค่ะ ก่อนที่ฉันจะลงจากเวทีนี้นะคะดิฉันเชื่อค่ะ ถ้าเรามีความฝันที่ชัดเจนนะคะและลงมือทำทันที ดิฉันเชื่อนะคะว่าฝันนั้นจะทำให้เราสู่ความสำเร็จได้ค่ะและพบกันบนเส้นทางของความสำเร็จค่ะสวัสดีค่ะ